สวัสดีครับผม Tanum Channelครับอ่าเดี๋ยววันนี้นะครับเดี๋ยวพามาเบิ่งแผงนะครับผม แผงที่ผมไปซื้อมานะ ตอนนี้ผมมีอยู่ประมาณสักเกือบห้าสิบแผงแล้วนะครับผมเนาะแต่ยังไม่ได้เอาขึ้นนะครับนี่นะครับผมนี่อันนี้น่าจะประมาณสิบสามแผงนะ สิบสามแผงนะครับยังตั้งอยู่ตรงนี้เลยนะครับยังเอาขึ้นแล้วบนหลังคาอีกนะ ตรงหลังคาอีกนะครับ น่าจะประมาณเกือบยี่สิบแผงนะครับบนหลังคาหลังคานี่อีกนะครับผมเนาะ ก็คือติดตั้งเอาไว้นะครับแต่ว่าใช้จริงๆสองแผงสามแผงนะครับใช้จริงๆนะ นะครับเพราะว่าผมยังไม่ได้เอาเอ่อ inverter นะครับ inverter Sunny นะครับลงมาเล่นเนาะอินเวอร์เตอร์เป็นไฮบริดนะครับ ว่าจะต่อเมื่อไหร่ก็เดี๋ยวจะเอามาต่อเข้ากับ อินเวอร์เตอร์นะครับแล้วก็จะลอง run ดูนะครับผมมอซื้อมาก็ยังเก็บไว้อยู่ในกล่องอยู่เลยนะครับ ไม่มีเวลาเล่นนะครับผมเนาะงานก็หลายอย่างนะครับผมเนาะงานลาดงานล้วงนะครับ เนาะอ่ามื้อนี้ครับมารีวิวให้พี่น้องเขาเบิ่งเนาะ อ่านะครับปั๊มก็ยังทำงานอยู่นะครับผมก็เลี้ยงปลาเลี้ยงกบพร้อมนะครับผมผสมผสานกันไป นะครับอ่านี่นะครับแผงอะมอร์ฟัสก็มีนะครับอยู่ท้ายนู่นนะครับแผงอะมอร์ฟัสอยู่ตรงนู้นนะครับ เนาะ อ่ะเดี๋ยวพามาเบิ่งครับ อ่านี่ชุดหนึ่งนะครับสวยๆเลยอีกสิบสามแผงนะห้าร้อยห้าสิบวัตต์นะจ๊ะ นี่นะครับ นี่สวยๆเลย นี่นะครับ อันนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า อันนี้เก้า busbar นะนี่นะครับ เก้า busbar นะครับเป็นแผงสองหน้านะสองทางสองด้านเนาะ รับแสงสองด้านนะครับ อันนี้ก็ไปเลือกไปคัดมาให้แล้วนะจ๊ะนี่นะครับ สวยๆเลยนะครับไฟออกปกตินะ ไฟออกปกติเลยนะจ๊ะ อ่าสนใจก็ทักกันมาได้นะจ๊ะ อยู่อำเภอเมืองนะครับสกลนครก็ เข้ามาดูได้นะที่ท่าแร่นะครับบ้านท่าแร่เนาะตรงนู้นก็มีอีกสิบกว่าแผงนะตรงนี้สิบสามแผงนะครับ เดี๋ยวจะมีโอกาสก็จะไปเอามาอยู่นะครับเดี๋ยวขอขายชุดนี้ก่อนเนาะ นะอ่าโอเคครับผมติดต่อมานะช่างหนุ่มนะครับ โอเคครับผมสวยๆเลยนะ